สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 สวนดุสิตโพลครับ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ได้ออกแบบสำรวจหลังจากการเปิดอภิปราย ไม่ไว้วางใจที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ตั้งแต่ 16 17 18 19 และลงคะแนน 20 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ปรากฏว่า ประชาชนที่ตอบคำถามจากการสำรวจความคิดเห็น ประชาชนให้คะแนน ฝ่ายค้านมากกว่ารัฐบาลครับ ฝ่ายค้านคะแนนเต็ม 10 นะครับคะแนนเต็ม 10 ฝ่ายค้าน ได้ 6.90 เกือบ 7 คะแนนครับ 6.90 คะแนน ส่วนฝ่ายรัฐบาล ได้ 5.01 เกือบสอบตกครับ แสดงว่าประชาชนที่ติดตามการทำงานการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เห็นว่าข้อมูลของฝ่ายค้านที่ทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล น่าเชื่อถือกว่าครับ เกือบ 7 คะแนนนะครับจาก 10 ไม่ใช่ธรรมดา ถือว่าเป็นการพัฒนาในการทำการทำงานของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ทุกๆพรรคนะครับตั้งแต่เริ่มจากพรรคเพื่อไทยท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์พรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติพรรคเศรษฐกิจใหม่1คนพรรคพลังปวงชนไทย พรรคเพื่อชาติพรรค ต่างๆที่มาร่วมเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้าน ถือว่าได้ทำหน้าที่ของท่านดีที่สุดครับจนสวนดุสิตโพลเขาได้ให้การสำรวจ 6.90 คะแนนถือว่าเป็นชัยชนะที่ประชาชน ได้ แสดงออกในการติดตามการทำงานแม้ว่าการยกมือจะแพ้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะว่ารัฐบาลเขามีเสียงข้างมาก ย่อมลากกันไป ย่อมลากกันไปครับผมใช้คำนี้เพราะว่าพฤติกรรมของรัฐบาลในการทำผิดในการทุจริตซึ่งทราบข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะดำเนินการกับรัฐมนตรีที่มีเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตตั้งแต่คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับคุณ นิพนธ์บุญญามณีแล้วอีกคนที่กระทรวงศึกษาธิการคุณณัฐพลทีปสุวรรณ3คนนี้มีพฤติกรรมทุจริตในการแต่งตั้งคนของตนไปสวาปามในองค์กร รัฐวิสาหกิจต่างๆก็ไปแก้ตัวเอากับปปช.นะครับไปแก้ตัวกับศาลรัฐธรรมนูญต่อไปนี่คือประสิทธิภาพในการทำงานของฝ่ายนิติบัญญัติที่ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาล จะแต่งตั้ง บุคคลที่ตัวเองไว้ใจไปทำหน้าที่เป็นผู้ในการองค์การคลังสินค้า ไปทำหน้าที่ในสกสคสมัยก่อนขายนมเฉยๆไม่มีความรู้ความสามารถไปดูแลเงินเป็นหมื่นๆล้านได้ยังไง อย่างนี้ปปช.ก็ต้องมาตรวจสอบหลังจากที่ฝ่ายค้านจะยื่นให้ท่านปปช.สอบ แล้วก็จะยื่นไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็จะมีผลในทางการบ้านการเมืองต่อไป ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่อภิปรายไม่ไว้วางใจทราบว่าวันนี้วันที่ 28 อาทิตย์นี้ครับจะปิดสมัยประชุม พรรคการเมืองต่างๆรัฐบาลก็ต้องทำงานพรรคการเมืองก็ต้องทำงานครับผมก็อยากให้พรรคการเมืองทุกพรรคกลับไปสู่พื้นที่กลับไปสู่พี่น้องประชาชนนำปัญหาของพี่น้องประชาชนไปใกล้ชิดนะครับไปใกล้ชิดไปจับเข่าคุยกันว่าปัญหาต่างๆของชาติบ้านเมืองจะแก้ไขอย่างไรโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยผมเชื่อมั่นว่าจะ มีคาราวานสัญจรไปพบกับพี่น้องประชาชนตามเขตเลือกตั้งต่างๆตามที่สสพวกเราสังกัดอยู่สมาชิกพรรคเรามีก็จะไปปรึกษามีการประชุมสัมมนาเป็นการนำปัญหาของพี่น้องประชาชนมา แก้ไขในโอกาสต่อไป อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรื่องการประกันตัวที่ผู้ต้องหา ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดไม่ว่ากฎหมายมาตราไหนนะครับการประกันตัวเป็นสิทธิขั้นมูลฐานของพี่น้องประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดต้องสันนิษฐานว่าผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหา เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับวันนี้ทราบว่าท่านอาจารย์ศาสตราจารย์พิเศษชาญวิทย์เกษตรศิริอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และท่านอาจารย์ พนัสทัศนานนท์นะครับทัศนานียนนท์ขออนุญาตที่อ่านนามสกุลผิดไปนะครับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะไปยื่นหลักทรัพย์ประกันตัว4ผู้ต้องหาที่ถูกจองจำอยู่ในขณะนี้ครับศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันศาลอุทธรณ์ก็ไม่ให้ประกันถือว่าเป็นการตัดสิทธิ์ขั้นมูลฐานของพี่น้องประชาชนผมให้กำลังใจอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ชาญวิทย์และอาจารย์พนัสครับสู้ๆนะครับเพื่อ นำหลักประกันนำสิทธิขั้นมูลฐานกับนำเสรีภาพคืนสู่แก่ลูกแก่หลานต่อไปส่วนผิดถูกหรือไม่ต้องมีการสืบพยานนะครับต้องมีสืบพยานถึงจะวินิจฉัยถ้าสืบพยานไป ผู้ต้องหาไม่มีความผิดก็ถูกขังฟรีแหละครับให้กำลังใจนะครับสู้ๆนะครับสู้ๆครับ วันนี้ก็ขอพูดแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ